In New York, I merely
สวัสดีครับ อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอยู่ในดอก่อนนะครับ ถ้าถ้าเราลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อความติดตามมากันเลยครับกองกะกล้องถึง หนึ่งร้อย ประตูใช้ได้เลยครับอ่า ช่องของผมยังจะโตขึ้นก็สนับสนุนของหน่อยครับถ้าถึงสามร้อยติดตามเมื่อไหร่จะมาไลฟ์สด คิว แอนด์ เอ ได้นุกมุและ ได้สดเกมด้วยครับสนับสนุนผมหน่อยครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ ขอขอมาค่าสองร้อยไปเลยขอมาค่า สองร้อยและผู้ติดตามสองคนเดี๋ยวกลับมาทำคลิปก่อนเลยครับ และใครอยากมาเล่นด้วยก็คอมมาได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งชื่อให้ครับใครอยากมาในแอปเจนเกอร์ก็คอมมาได้เลยครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ อ่า ก็นี่คนเดียวเหมือนกันเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก่อนนะทุกคน เดี๋ยวกำลังไป ที่โรงแรมหรือ ใต้ดินสูงสุดโอ้ อ่ากลับมาแล้วครับ อ่ากดข้ามก่อนเลยครับ แบบไม่ต้องเสียเวลา เริ่มเลยโอ้ย ผมเป็น นุ๊บทำไมอ่ะ ใช่ผมผมเป็นนุ๊บ อ่า ใส่กุญแจอ่าไปก่อนเลยครับ อ่า วันวันที่สองเลยครับ อ่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวห้องอะไรอ่ะครับ โอ้ เอาได้แค่เนินขอบคุณมากครับ คนที่นี่ไม่เหลือมั้งอ่ะ ก็มีหน้ากากโรงแรมร้างนะครับ ก็ ผมใช้มีใช้มีใช้เน็ตกับผมใช้เองนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ โอ้ย สี่ โอ้ได้จัง อ่าไม่มีอะไรเลยครับ อ่า จื๊บอ่า อ่ามีอะไรบ้างโอ้ย อ่าเหรียญ ช่วยส่ง fan art ให้ผมหน่อยนะครับใน Messenger นะครับถ้าอยากอยู่ใน Messenger ก็เข้ามาได้เลยครับ โอเค
แมงวันเหรอ
ไปที่หก
รถใช่ไหม
โอ้โหสะดุ้งแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่ก็บอกว่าตัวอื่นแล้วครับ
ถ้าซิกคนเล็กก็โอ้ ไม่รู้สภาพเลยครับ
พยานแม่
มาที่เจ็ด
ใหญ่
อีกแล้วนายอ่ะ
ใหญ่ถ้าเปล่าไม่ทำทำ damage ไม่ได้แต่
แปด ครับ ไม่มีอะไรเลย อ่า พักเกอร์พักเกอร์พักเกอร์ไม่มี เก้านะครับ อ่า โอ้ไม่มีไฟฉาย เหรียญ
เราไม่อยากฝากไปแล้ว
สิบ
ขยายความ
อ่า แล้วพี่ไหม ครับ
เกมมีอายุสิบกว่าปี
แล้วพี่ไหม มีกู้นะ ไม่มั้ง อ่าไปก่อนเลยครับไม่สำรวจแล้ว
เอ้ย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 
สิบเอ็ด อ่า อ่าสำรวจก่อนครับ โอ้กะปิอีก ดีเลยครับ อ่าโอ้ย ไม่สำรวจแล้วผมอ่ะ
เอามาเด็กกี่ตัว
ไปที่อะไรสิบสาม สิบสี่
ไปดูก็เมียว่าเลี้ยงแมวเด็กเยอะมาก
มาแล้ว อ่า ก็สิบห้าอยู่ตรงนี้ครับ ลงอีกแล้ว ไม่มีอะไรครับ อ่าครับไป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  มีอะไรมั่งอ่ะเหรียญ โอ้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครับ
พูดได้
โอ้ สิบเก้า ครับ หากุญแจโอ้
ก็เกมภาคสองเลย
ขอบคุณ อ่า
เกมภาคสองเลย
ไปก่อนเลยครับ
เออ
ได้เม็ดที่แล้ว อืมห้องเล็กจัง
มีแหละวะ
อ่า
มันอยู่ดังกว่าภาคแรกเลยครับ
นี่แหละครับดวงแดงดังก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็มีใครดู
ภาคอื่น
โอ้โหเดี๋ยว
ภาคสอง
ยี่สิบมั้งยี่สิบ ปาไม่ผิดอ่ะ จำไม่ผิดแล้วก็ยี่สิบมั้งครับ
อัปเดตสุดหรอ
ถ้าสิบเก้า
ทำไม อะไรแค่มันดูแปลกไปเลย
จบ อ่า มีแก่บานเดียวนะครับ
มันดู คล้ายๆจริงๆคนก็ดูดูไม่ค่อยรุนแรงอะ
นี่ของปลอม อันนี้ของเนี่ยของจริงครับ
บางทีถึงพ่อยิงมันเป็นแบบนี้ รอบสองเหรอ
เหรียญ อ่า ห้องสำรวจทุกที่นี่นะไม่ได้นะ
สิ่งที่สิ่งเดียวที่สิ่งที่ไม่ชอบเลย
เอาเหรียญ
ภาคสอง
โอ้ยโล่งจัง
เออภาคจริงมันดูแบบเนี้ยมาเหรอ มันไม่ใช่ภาคหนึ่งรุนแรงภาคหนึ่งรุนแรงเยอะ
นี่นี่ใช่แล้วครับ
นะ
อ่า
เต่าเร็วเร็วขึ้นเหรอ
เหรียญอ่า
เต่า
ก็รู้สึกดูเสียช้า
นั่นก็ยี่สิบมั้งครับ อ่ามาสำรวจแล้ว เปิด
วิกตอรี
ถูกเลย จะพิมพ์ไหม
แล้วก็เดิม มันไม่ขี่ภาคสี่ตอนท้าย
จะพิมพ์ไหม
เกมมันถูกมากขึ้นใช่ไหม
มีมีกู้นะ
เออจริงแค่ไม่ได้เล่นภาคสองเลยเหรอ ไม่เคยเล่นเลย
ไม่มั้ง
เออเล่นครั้งเดียวแล้วก็เล่นแค่กี่ด่านเองด้วย
ครับ ยี่สิบเอ็ด
ก็ลืม
โอ้ยโก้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 
ก็ลืมเล่น
มาแล้ว
ไอ้เรื่องแค่ขึ้นมาจริง
ยี่สิบสอง
มันเนี้ยมากวะ
อ่า
ใครสวยคือแบบ
สิบ อืม
แต่มันแบบเนี้ยมากวะ
อ๋อนู่นนี่โอ้โห ยากมากขึ้นเรื่อยๆครับ
พ่อร้อยยี่สิบเป็นโปรแกรม
คุณผู้ชม
ว่ามันเด้งๆเกินไปอ่ะวะ
อ้าวหรือมันหมดแล้ว
อ่า
เด้งไปเลย
เอาโยนทำไมอ่ะ เห็นใต้หิน
ยี่สิบสาม
อันไหนเอากดกด
นะครับ
วิ่งเลย
ไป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  อ่า นี่คิดอะไร ปัตเตอร์ เอ่อ ก็ไม่ต้องปีเดียวนี่อ่ะก็ อ่าทำก็สำรวจหน่อยเช่นหนึ่งนะครับ อ่าพอเอาเงินมาซื้อของครับ และผงสีมีคำบอกของอ่านไว้ทำอะไรครับ ก็คอมเมนต์มาเยอะเลยครับ ผงสีชมพูบุ้งบิ้งอ่ะ ยาครับ ยี่สิบห้า นะครับ อืม อ่า โอ้กุญแจอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ โอ
เรียก้เขามาจากไหน แต่เกมก็ของภาคเกมเลยเขาอยู่ตู้ยังเรียกเลย
สิบยี่สิบหก
แบบเออ
กระพริบไหม
ได้ยิน
ดูนะ
ไม่หิวแล้วเอาไว้ฟังเดียวเลย
ยี่สิบหกจริง
ได้ยิน
ยี่สิบหกนะครับอ่า
ไอ้เกมภาค
เดี๋ยวผมสำรวจนี่ก่อนครับมีละปีโด
รู้ทำไม่ดีมันไม่อะไร
ได้ยิน
มันคล้ายกับภาคแรกแหละ
นี่ มาแล้วอ่า
พอ
สำรวจที่นี่ครับก็ไปเลยครับ เน้น อ่า ยี่สิบ โอ้ยี่สิบเจ็ด
ไม่กัด
ยี่สิบแปดมั้ง อ่านี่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 
เลยรอบ
โอ้ย ยี่สิบเก้า
ลองบิวยักษ์เลย แล้วเป็นอย่างนี้
อ่า ไหนอีกไหนอีก
มันตีไปดูเก็บตัวจริงจะไปเกี่ยว
สามสิบ
เลย
นะครับ มามามา
แรกบีเวอร์ยักษ์มันไปแรงกว่านี้เยอะเลยอ่ะวะ ตีเป็นทีเกือบครึ่งหลอด
มาไหม มา
แข่งตีไวด้วยนะวะ
<coughs>
คนเรียก
อ่า
ตีป้องที่บ้าน
ก็ไปก่อนเลยครับ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบสองโอ้ยตกคลิปอีกแล้ว มาแล้ว สามสิบสามครับ อ่า สามสิบเอ กระพริบเหรอ สามสิบห้า สามสิบหก มาแล้ว ครับอ่า เนี่ยแอบคัน มีกุ้งอยู่แถวๆนี้สามสิบ เจ็ด มา ดบยาไว้เลย เดี๋ยวเก็บยา เร็วเร็วเร็วไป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  กดแล้ววิ่ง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  ไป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  ทางนี้
มาแต่ตอนเช้ายัง
เออ ทางไหน ทางหน้า ไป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  เร็ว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 เย้ผ่านเรียบร้อยครับ โอ้ สี่สิบสี่ครับ อ่า จุดนี้ยากที่สุดก็คือ ข้อที่ห้าสิบครับ เอาไปไปใช้มา โอ้ยไปพี มาแล้วครับ เข้าไป อ่า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อืม อ่ะยา เอามา อ่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า อ่า ช่วงนี้เลยครับ อ่า ของเกมของไปเนินครับ อืมอ่า ของก็ผ่านให้ได้เลยครับแถวแถวนี้ สดจริงกันอุ้ยนาฬิกา เอาไว้ทำไม อืมเอาไว้รอบมั้ง ครับ อืม เตรียมเอาไว้เลยครับ เตรียมของไว้ก่อนครับ โอเคเริ่มเลย ย่อไว้ก่อนครับ ย่องย่องย่องไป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  ย่องย่องย่อง
เรียนเจอกับเจ้าไอ้พร้อมเลยอ่า รับมุม
หาก่อนครับ
จะหนาจริงไหม
อ่าเดี๋ยวของเอากระดาษ เอากระดาษก่อน เอากระดาษเรียบร้อยครับ อืม เออ ใจข้างบนก่อนครับไปข้างบนก่อนไปข้างบนก่อน เฮ้ยเฮ้ย อืม เตรียมหน้าจอไว้ก่อนครับ อ่า นี่ ห้าสี่เหลี่ยมหก มาแล้ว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  พักก่อน อ่า อ่า เดี๋ยวอ๋อ นั่นกลับดูข้างบนแล้วเนี่ยโอ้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 ย อ้าอย่าอย่าอย่าฮ่าฮ่า เออ เออ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าเน้นดอก่อนนะครับเดี๋ยวพาผมพาเพื่อนมาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับของเรามาสักสองไลค์และกดติดตามสองคนเดี๋ยวกลับมาทำคลิปต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับเกือบผ่านแล้วสิ ผมเกือบผ่าน